รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมเช็คอินโดยน้ำแร่เพอร่า พริกไทยตาไร่ทิพย์
เต๋อเต๋อไปอุดรคราวนี้ไปกินส้มตำกันนะอยากกินแซ่บๆแล้วก็ไปไหว้พระด้วยนะ
อ่า โอเค
ไปไหว้ศาลเจ้าด้วยนะ
อืมไม่ต้องห่วงอ่ะ
นี่อาหารมาแล้ว
ไหนไหนไหน โอ้สวัสดีครับ
แหมที่อาหารมาตื่นเลย
ไม่จอยเราจะบอกว่าที่เห็นเราหลับเมื่อกี้เราทำการบ้านมาหมดแล้วอยู่ในหัวหมดแล้วเราแค่รวบรวมว่าจะไปตรงไหนก่อนดีวางแผนรูทไหนถึงจะดีที่สุดแต่ตอนนี้ต้องขอกินอาหารเติมพลังก่อนครับ
ค่ะ
อุ้ย
こぼれ落ちた涙、窓の外に放り。
โอ้ยเต๋อคือทำตัวเท่คิดว่าตัวเองเป็นแบบว่าท่านชายโฮชินิกรกิโมโนเหรอหรือว่าไง
มันก็เป็นบรรยากาศนิดนึงมันเห็นแล้วมันก็ทำให้รู้สึกแบบนั้นแล้วจอยล่ะคิดว่าตัวเองเป็นใคร
เราเหรอเราก็ต้องแน่นอนเป็นเทพธิดาดาวเดือนเจ็ดไง
มันเหมือนเทพธิดาดาวลูกไก่มากกว่า
เต๋อมันดูต่ำต้อย
ดูแบบเดินกุ๊ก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 หาข้าวเปลือก
มันดูต่ำต้อยกว่าเยอะเลยนะอ๋อสวัสดีคุณผู้ชมเหอะ
คุณผู้ชมมาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเปรี้ยวปากเช็คอินมาแล้วค่ะ
ใช่แล้วครับตอนนี้นะครับเราก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ไหนครับคุณจอย
ที่อุดรธานีค่ะต้องบอกว่าจริงๆแล้วเรามีโอกาสมาหลายครั้งเนอะแต่ว่าที่อุดรค่ะคือเต็มไปด้วยธรรมชาติวิถีชีวิตแล้วก็วัฒนธรรมที่น่าสนใจแล้วก็หลากหลายด้วยค่ะ
ครับ ตอนนี้นะครับผมกับจอยนะครับก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่นี่เลยครับเป็นแลนด์มาร์คของอุดรธานีเลยนะครับที่ศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนมูลนิธิศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานีนั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งต้องบอกว่าในส่วนของพิพิธภัณฑ์นะคะทางด้านหลังเนี่ยค่ะเขาก็จะรวบรวมประวัติความเป็นมาของจังหวัดอุดรธานีนะคะรวมถึงคนไทยเชื้อสายจีนที่อยู่ที่อุดรธานีด้วยก็จะอยู่ในพิพิธภัณฑ์ซึ่งแบบสวยงามแล้วก็บรรยากาศตรงนี้เนอะร่มรื่นมากๆเลยอ่ะ
โอ้โหร่มรื่นมาก ครับนี่มีปลาแบบเยอะแยะมากมายครับ
ซึ่งปลาเดินตามคนด้วยอ่ะ
คุณ ใช่เขาจะเดินตามคนที่แบบดูดีมีออร่า
ไม่ใช่
ปลามาเร็วปลาปลา
เขาเดินตามคนที่ให้อาหารไง
เนี่ยฮะ เอาละครับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ปึงเถ่ากงมาแล้วนะครับหรือว่าเป็นศาลเจ้าปู่ย่าของที่อุดรนี่เองครับ
ใช่ค่ะต้องบอกว่าคนที่นี่นะคะให้ความเคารพนับถือมากๆเลยเพราะว่าจะมาไหว้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลในเรื่องธุรกิจเนี่ยเขาบอกว่าดีมากๆเลยค่ะจะไหว้เป็นแบบ6 จุดด้วยกัน
ครับผม อืม
เนอะเริ่มจากไหว้ฟ้าดินไหว้เจ้าปู่ย่า
ทางโน้นครับ
ไหว้เจ้าหนองบัวไหว้เจ้าที่ไหว้พระสังกัจจายแล้วก็ไหว้เทพเจ้าแห่งปัญญา6จุดค่ะ
แต่ไม่ต้องกลัวงงเพราะเรามีขั้นตอนบอกเรียบร้อยไป
โอ้ ครึ่งกิโลยังไม่พอมาโรยหน้าอีก
เอางี้นี่ถึงเพจสลบ
อันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะตำเห็ดสลบของเต๋อนะคะจากฝีมือจอยและเจ๊ไก่ค่ะเดี๋ยวไปชิมก่อนนะจ๊ะ
จ้า
ขอบคุณนะคะ เต๋ออันนี้ตั้งใจทำมาให้เต๋อโดยเฉพาะเลย
โอ้ ไหนไหนอะไรเนี่ย
ตำเห็ดสลบ
มันจะสักแค่ไหนกันเชียวจอย
พี่แค่ครึ่งกิโลเองชิวๆเต๋อกินได้สบายอยู่แล้ว
สบายสบาย
โอ้โห เป็นไงชิว โอ้ย สลบเหรอช็อกหรือว่าอะไร
เผ็ด เผ็ดเผ็ดมาก
ก็โอ้โหพริกครึ่งกิโลไม่รวมโรยหน้านะ
ต้องยอมรับจริงจอยคือเจ้าแม่ความแซ่บของจริงดูของแต่ละอย่างครับคุณผู้ชมเห็นไหมของเผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บทั้งนั้นส้มตำก็ไม่ใช่จานธรรมดากระจิตลิดนะ
ถูก
จานใหญ่เบ้อเร่อเลยบักเอฟ
ตำโคตรมั่ว
นี่คือตำโคตรมั่ว
ใช่
มันมีทั้งแบบเส้นขนมจีนมีหมูยอนะครับมีแคบหมูด้วย
อืม
มีหอยด้วยเมื่อกี้ผมเห็นเป็นหอยเชอรี่นะครับ
แต่คือเป็นเมนูเด็ดที่ต้องสั่งนะเจ๊ไก่บอกคือจะบอกว่าจริงๆตำเผ็ดสลบมันอร่อยมากเลยเนาะคือแต่ว่าคือเราทานไปปั๊บมันจะเป็นกลิ่นพริกขึ้นมาเลยแต่ว่าต้องบอกว่าที่นี่คือน้ำปลาร้าเขาอร่อยจริงๆคือไม่เหม็นเลย
น่าจะแซ่บ ครับ นี่ของโปรดผมก็มีแกงผักหวานไข่มดแดงครับผม
ค่ะ แล้วคือช่วงนี้มันเหมือนเป็นหน้ามดแดงด้วยเนาะหน้าไข่มดแดงมันก็จะแบบว่าสดมาก
โหไข่มดแดงสดมากเลยอะ ดูสดมากยังนุ่มๆนิ่มๆเลยครับ
อืม
เคี้ยวไปข้างในก็จะมีแบบน้ำๆอร่อย
อืม
แต่ว่าร้านนี้คือผมไม่แน่ใจว่าเขาเน้นความแบบใหญ่โตมโหระทึกหรือไงเพราะผมเห็นปลานิล
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะเพราะมันจะเป็นแบบแม่น้ำโขงอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เลยตัวใหญ่
ดูครับ ดู คือแหล่งอาหารมันอุดมสมบูรณ์นะเนอะปลามันก็เลยเจริญเติบโตเต็มที่นะครับแล้วก็นี่ครับหอยจุ๊บหรือว่าหอยนาหรือว่าหอยขมก็ได้ครับคือเขาจะเอามานึ่งนะครับแล้วก็ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้
ค่ะ หอยขม โอ้แต่อีกหนึ่งเมนูที่เด็ดไม่แพ้กันก็คือไก่ย่างค่ะคือไก่ย่างเขาจะย่างแบบแห้งๆหนังหอมๆเลยแต่กินนี่สิเราอุตส่าห์ตั้งใจทำมาให้เนี่ย
น่าจะของขึ้นชื่อ ครับ โอ้มันเผ็ดมากเลย เราลองกินมาคือแบบเราอยากทำรายการอยู่นานๆเราไม่อยากสลบอ่ะ
เนี่ย เราเสียใจนะเราตั้งใจทำให้เต๋อเลยอ่ะ
ได้
<laughs>
อืม
อ่ะอ่ะอ่ะ
ขอน้ำหน่อย ไม่ไหวแล้ว
อ่ะไหนบอกกินเผ็ดเก่งไง
โอ้ยไม่ไหวเผ็ดมาก
อ่ะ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 เผ็ดดื่มน้ำหน่อย
โอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้ว อืม โอ้ย แม่ กินเผ็ดเผ็ดแซ่บๆแบบนี้ได้ดื่มแร่เนี่ยรู้สึกสดชื่นขึ้นเยอะเลย
แล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะอยากจะมาแซ่บแบบนี้นะคะมาได้เลยค่ะที่ร้านเจ๊ไก่สาขาหนึ่งนะคะหาง่ายมากเลยค่ะร้านนี้อยู่ติดกับวัดบ้านจิกค่ะ
ครับ ที่สำคัญนะครับถ้าคุณผู้ชมมาเช็คอินภายในวันนี้นะครับเจ๊ไก่ใจดีด้วยลดให้
ค่ะ
10% เลยครับ
ช่วงหน้าไปเช็คอินเทรนด์ร้านเก๋มีสไตล์ใจกลางเมืองอุดรธานีอีกสักครู่ค่ะ ร่วมเช็คอินโดย ซอสปรุงรสฝาเขียวตราเด็กสมบูรณ์ ข้าวไทยตราพันธุ์ดี
เป็นยังไงบ้างครับร้านที่ผมพามาโรแมนติกไหมครับ
โรแมนติกมากเลยค่ะเซอร์ไพรส์สุดๆ
แหมก็ ผมก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่า ผมชอบคุณนะครับ
ผู้ชายอะไรก็ไม่รู้ว่าเขินเขินอะ
นี่โทษนะฮะตัวนั้นนะโทษนะฮะ เสียงดังไปหรือเปล่า
อะไรเล่าเต๋อ
จอยแหละพูดกับใคร มันไม่มีใครอยู่ตรงนั้น
คือเรามาโนงอะเผื่อมีคนพามาดินเนอร์เราก็จะทำอะไรประมาณอย่างเงี้ย
โอเคเดี๋ยวขอไปนั่งคุยด้วยแป๊บนึง
ก็ได้ก็ได้อะ
จอยเอาตรงๆเลยนะนี่เราให้คำแนะนำในฐานะคนรู้จักคนสนิทสนมเลยนะ
อืม เออ
จอยต้องมีเพื่อน
เต๋อก็เหมือนกันแล้วก็เห็นเต๋อนั่งพูดคนเดียวเหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเพราะว่าสิ่งที่เราทำคือเดี๋ยวบอกคุณผู้ชมก่อนครับสิ่งที่ผมทำคือเตรียมไว้สำหรับบรรยากาศโรแมนติกเพราะว่าร้านนี้เหมาะมากกับการพาแบบคู่รักหรือว่าพาแบบคนที่กำลังจีบๆอยู่มาครับเพราะบรรยากาศดีมากครับร้านนี้ก็คือร้าน
เออ
winesociety Pub and Restaurant นั่นเองครับซึ่งเป็นร้านชื่อดังของจังหวัดอุดรเลย
ถือเป็นร้านแรกๆของอุดรเลยที่เป็นแบบร้านอาหารกึ่งผับสวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับคุณจอยคุณเตยครับ
ครับโอ้นี่พี่หนุ่ยเจ้าของร้านมาเองเลย
ค่ะโอ้ย
นี่ครับ
น่าทานมาก
ไม่น่ากินมากเลยอ่ะนี่
แนะนำทีละเมนูเริ่มจากอันนี้ก่อนเลยค่ะ
อันนี้คืออะไรครับผม
เป็น lamb จากนิวซีแลนด์ครับ
พี่หนุ่ยครับ
ค่ะ
ครับผมตัวพาสต้ากุ้งแม่น้ำเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นเส้นเฟตตูชินี่ที่ปรุงด้วยสูตรลับเฉพาะของร้าน winesociety นะครับ
อืม
เสิร์ฟกับกุ้งแม่น้ำที่อบเนยมาอร่อยมากครับผม
อ๋อนี่มีกุ้งเอาไปอบเนยมาด้วยโอ้โห
ครับ
ค่ะ
มีไข่กุ้งประดับไปด้วย
ครับ
อืม
น่าทานมากแล้ว
แล้วก็สามฐานเสือเนี่ยเป็นเมนูที่ขาดไม่ได้เพราะว่าแขกมาก็ต้องเริ่มออเดิร์ฟด้วยสามฐานเสือ
ครับผม อ๋อ ยังไงต้องจัดเลย
มีอะไรบ้างคะ
ครับก็จะมี
ครับ
ปีกไก่มีคอหมูนะครับ
ครับ
แล้วก็ลาบทอด
โห
อ
ครับผมื
มโหนี่ก็ถือว่าเป็นทีเด็ดเลยขออนุญาตลองชิมดูเลยนะครับผม
ครับ ลองเลยครับ
อืมอีกหนึ่งเมนูข้างหน้าเลยพิซซ่า
อีกหนึ่งเมนูเนี่ยเป็นพิซซ่าหน้าแซลมอนที่นี่ใช้แซลมอนเป็นตัวความอร่อยก็จะอยู่ที่วิธีการหมักของเชฟ
อืม
นะครับส่วนแป้งเนี่ยก็เป็นแป้งจาก
อืม
อิตาลี
โอ
อืม้
นะครับกรอบบางอร่อย
อืม
เฮ้ยอร่อยจริงแซลมอนอร่อยมาก
ใช่
คือตัวแป้งมันจะมีรสชาติด้วยครับพอทานกับแซลมอน
อืม
ที่แบบโอ้โหสดมากๆเนี่ยรสชาติมันอร่อยเลย
อุ้ยอันนี้อร่อยมากจริงๆค่ะ
โอ้โหนี่อร่อยจริงครับ
ครับ
เป็นเหมือนหอมพวกกลิ่นโหระพาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วแบบกุ้งสดมาก
ครับ ถ้าเผื่ออยากจะเผ็ดก็ทานพริกแห้งควบไป
อืม
อืม
ด้วยนิดหน่อย มันจะไม่เลี่ยน
อืม
ครับ
แรมอร่อยมากเลยค่ะก
โอ้ขอบคุณครับผม
ครับ
ริวกำลังดี
โอ้อร่อยมากครับคือตัวแหลมมันจะมีรสชาติของมันแล้วเข้มข้นมาก
ครับผม
จริง
มีความเค็มๆแล้วเนื้อนุ่มมาก
ครับ
อืม
แล้วไม่มีกลิ่นสาบ
อร่อยเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ครับเขามีวิธีการหมักที่ดี
จริง
โอ้โหต้องบอกว่าอาหารอร่อยมากนะครับและบรรยากาศก็ดีมากๆด้วยครับอยากให้คุณผู้ชมนะครับได้มาทานเหมือนกับพวกเราครับเอางี้ดีกว่าครับโหวตมาเลยครับว่าเมนูไหนนะครับเป็นเมนูเปรี้ยวปากสำหรับคุณนะครับเมนูที่ได้คะแนนสูงสุดนะครับ2สายแรกครับรับ
ค่ะ
voucher มาทานที่ร้าน winesociety ครับมูลค่า 3,000 บาทไปเลย
โอ้และ5สายต่อไปนะคะจะได้ gift voucher ค่ะจากห้องอาหารกรุงนะคะมูลค่า600บาทค่ะ
นี่ครับวันนี้นะครับผมมี gift set ซอสปรุงรสตราเด็กสมบูรณ์คัดจากถั่วเหลืองอย่างดีหมักโดยวิธีธรรมชาตินะครับมอบให้คุณหนุ่ยครับ
ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับยังไงก็เชิญชวนนะครับแฟนๆรายการเปรี้ยวปากมาลองทานดู
ครับ
ค่ะ
ร้าน winesociety เนี่ยหาง่ายๆนะครับอยู่ที่ซอย
ค่ะ
5 ยูดีทาวน์
ค่ะ
นะครับอยู่บริเวณชั้น 2 นะครับ
มาเช็คอินกันได้นะคะแต่ว่าตอนนี้ค่ะน้องออนรอพร้อมอยู่ในครัวแล้วจะมีเมนูอะไรมาฝากกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ
มีข้าวกล้องกับหมูสับจะทำเมนูอะไรดีนะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ช่วงของออนเช็คอินกับข้าวไทยตราพันธุ์ดีนะคะออนกำลังคิดอยู่ค่ะว่าจะทำเมนูอะไรกับ2วัตถุดิบที่ออนมีนี่ดี คิดออกแล้วล่ะค่ะถ้าอย่างนั้นทำเมนูข้าวทอดเกล็ดขนมปังดีกว่ามีเกล็ดขนมปังเหลืออยู่นิดหน่อยพอดีเลยล่ะค่ะ วัตถุดิบพร้อมแล้วนะคะขั้นตอนแรกค่ะเราจะเริ่มจากการโขลกรากผักชีกระเทียมพริกไทยให้เข้ากันค่ะ โขลกให้เข้ากันดีแล้วนะคะจนละเอียดออกมาเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปใส่ไว้ในอ่างผสมค่ะจากนั้นนะคะก็ใส่หมูสับค่ะลงไปแล้วก็ตามด้วยข้าวกล้องค่ะซึ่งออนเลือกใช้ข้าวกล้องหอมมะลิข้าวอินทรีย์คุณภาพสูงที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆเลยด้วยล่ะค่ะ จากนั้นนะคะก็ปรุงรสต่อค่ะด้วยน้ำมะนาวแล้วก็เกลือ การปั้นข้าวนะคะจริงๆจะปั้นเป็นรูปทรงอะไรก็ได้ค่ะแต่ถ้าใครนึกไม่ออกนะคะก็ปั้นเป็นแบบกลมๆรีๆแบบที่ออนจะทำก็ได้ค่ะเสร็จแล้วค่ะเราก็จะนำไปชุบไข่นะคะแล้วก็นำไปชุบเกล็ดขนมปังต่อได้เลยค่ะนี่เอามาเป็นแบบนี้ค่ะนำข้าวที่เราปั้นไว้นะคะลงไปทอดค่ะใช้ไฟปานกลางนะคะทอดให้พอเปลี่ยนเป็นสีเหลืองน่าทานก็นำขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ข้าวทอดเกล็ดขนมปังอีกหนึ่งเมนูง่ายๆนะคะ ที่ออนนำเสนอจากครัวเปรี้ยวปากทำง่ายแถมอร่อยด้วยนะคะ คุณผู้ชมก็ลองทำดูแบบออนก็ได้ค่ะ ตอนนี้ถึงเวลาไปหาร้านอร่อยนอกครัวกันแล้วค่ะ ออนกำลังนั่งเพลิดเพลินกับบรรยากาศสวนสวยๆนะคะ ฟังเสียงน้ำตกในร้านอาหารสามเสนวิลล่าสาขาราชพฤกษ์ค่ะ ร้านนี้นะคะเป็นร้านอาหารสุดคลาสสิกที่เปิดมานานกว่า 37 ปี มีให้เลือกครบเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยจีนหรือฝรั่งค่ะ มาที่นี่นะคะออน recommend เลยค่ะ กับเมนูนี้ต้มยำทูน่ากับเห็ด 3 อย่างค่ะ เพราะที่นี่ค่ะเขาเปลี่ยนเมนูต้มยำธรรมดาธรรมดาให้ดูแปลกใหม่แล้วก็ไม่ซ้ำใครด้วยการใช้เนื้อปลาทูน่ากระป๋องค่ะ โดยทางเชฟนะคะเขาเลือกใช้เป็นทูน่าสเต็กในน้ำเกลือเพราะจะได้เนื้อปลาแบบเป็นชิ้นๆสวยงามทานได้แบบเต็มๆคำค่ะ ได้ทานเนื้อปลาทูน่านะคะ แบบเต็มชิ้นเต็มคำเลยนะคะ เข้ากันได้ดีมากๆ กับเครื่องต้มยำที่รสชาติจัดจ้านถึงใจค่ะ ทานควบคู่กันนะคะ กับซีซ่าสลัดและซุปฟักทองสไตล์วิลล่า ใครที่กำลังมองหาร้านบรรยากาศดีๆ รสชาติอร่อยนะคะ อย่าลืมมา check-in กันได้กับร้านสามเสนวิลล่านะคะ
ร่วมเช็คอินโดย ครีมเทียมข้นหวานและนมข้นจืดตราคาเนชั่น
โอ้ยน่าทาน
ทำอะไรอ่ะ
นี่ไงสั่งมาให้เต๋อไง เห็นแบบนั่งรถสองแถวมาเหนื่อยๆก็สั่งเครื่องดื่มนี่สดชื่นสดชื่นให้เนี่ย
แล้วจอยนั่งอะไรมา
รถตู้กองอะ
แล้วทำไมให้เรานั่งสองแถวมา
ก็เต๋อช้าไงขี้เกียจรอ
เราอยู่หน้ารถเลยจอยเฉี่ยวเราออกไปอะ
เอางี้ดีกว่า
เอายังไง
แนะนำร้านดีกว่าค่ะ คือจะบอกว่าเราพาคุณผู้ชมนะคะ มาที่ร้าน underthetree ค่ะ ต้องบอกว่าร้านน่ารักเนาะดูบรรยากาศสิสไตล์แบบเป็น
ครับ
English country นะเป็นแบบว่าสวนแบบสไตล์อังกฤษที่แบบสวยมากจริงเออแต่แนะนำเครื่องดื่มสิ
โอ้แต่สวยมากจริง อ๋อนี่ครับอิตาเลียนโซดา
<laughs>
มีกิมมิคให้แบบน่ารักด้วยกันแบบเหมือนให้เราทำเองใส่โซดาแค่ไหนอยากใส่แบบไซรัปใส่อะไรแค่ไหนแต่ว่าที่เด็ดคือนี่ครับผลไม้มาเต็มๆเลย
อืม โหน่ากินมากอ่ะ
แต่ละอย่างเยอะมากแน่น
รู้ว่าต้องสดชื่นเลยอ่ะแต่เราก็ใส่ให้เรียบร้อยละ
ครับ จอยกำลังจะดูดเลยเมื่อกี้ตอนเราเดินมา
<laughs> ไม่ของเราก็มีนะนี่
ของจอยอะไรอ่ะ
อันนี้นะคะเขาเรียกว่าสตรอฟี่ค่ะ เป็นการผสมผสานกันนะคะ
ครับ
ระหว่างไซรัปสตรอเบอรี่ค่ะ แล้วก็กาแฟนะคะ แล้วก็เพิ่มความหวานมันนะคะ
โอ้
ด้วยครีมเทียมข้นหวานคุณภาพดี ที่ทางร้านเนี่ยไว้ใจใช้ตั้งแต่เริ่มเปิดร้านเลยค่ะ อืม
เยี่ยม
อืม หวานมันอร่อยจริงๆอะ
ต้องบอกว่าขนมของที่นี่นะครับไม่ธรรมดา
ค่ะ
เพราะว่าเจ้าของร้านนะครับไปเรียนทำขนมมาจากแคนาดาเลยเพราะฉะนั้นสูตรต่างๆนี่โอ้โหอินเตอร์แล้วก็อร่อยแน่นอน
ค่ะ ขอแนะนำของจอยก่อนได้ไหมอ่ะอันนี้เป็นพิซโซกี้ค่ะ
เอาเลยครับผม
ก็จะเป็นการเหมือนผสมผสานระหว่างพิซซ่ากับคุกกี้ค่ะ คือเขาจะเอาคุกกี้ที่แบบอบแบบร้อนๆเลยนะ
อืม
แล้วก็ไอศครีมเย็นๆวานิลานะใส่ลงไปมันก็จะเหมือนแบบละลายเยิ้มเหมือนแบบ
ครับ โอ้ โอ้ย
หน้าชีสในพิซซ่าอะไรแบบเนี้ย
คือร้อนกับเย็นเนี่ยยังไงก็
อืม
ถ้าเจอกันในขนมเนี่ยยังไงก็อร่อยอร่อยไหมอร่อยไหม
อืมอร่อยมากเลยอ่ะ
นี่ของผมก็ไม่ธรรมดาครับอันนี้ชื่อ
ไม่แต่ชิมของจอยก่อนดิ อร่อยจริงๆอ่ะ
จอยเคยมีใครบอกว่าจอยเป็นคนเอาแต่ใจป่ะ
ไม่มีคุกกี้นะ มันแบบนุ
ลอ่งชิม
มๆอ่ะแล้วทานกับไอศกรีมวานิลาเย็นๆมันดูเข้ากันมากเลยอ่ะ
นี่ครับ
อื
เอาละอ่ะ
ม ฮะ
อืม
อร่อยเนาะ
อืมโอ้นุ่มเย็นโอ้โหสดชื่นเลยอ่ะ
เห็นเวลาระหว่างดีกับเต๋อจะให้เต๋อได้กินแบบตอนที่มันอร่อยอร่อย
ถ้าหวังดีกับเราไม่น่าให้รถตู้เฉี่ยวเราแบบนั้นนะ เราเกือบโดนชน
อะไรนะอันนี้อะไรนะอันนี้อะไรนะ
นี่ครับ pavlova ครับ pavlova นี่ก็จะเป็นเมอแรงมะพร้าวนะครับซึ่งเขาก็จะราดด้วยคาราเมลแล้วก็
อืม
top ไปด้วยครีมสดแล้วก็จะมีการโรยแบบ
มะพร้าวคั่วป่ะ
พวกมะพร้าวคั่วด้วยครับเพราะฉะนั้นรสชาติน่าจะหอมแน่นอนหอมมัน
อืม อืม อ
โอ้โห
ื
คือทั้งหวานและหอมเลยคือมะพร้าวมันมีความหอมอยู่แล้วครับแล้วก็จะมีความหวานของคาราเมลที่แทรกเข้าไปในเนื้อแบบตัวเมอแรงด้วย
ม อืม มาอีกหนึ่งเมนู signature นะคะเต๋อดูทางนี้ก่อนค่ะดูทางนี้ก่อนค่ะเป็น underthetree Pancake นะคะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็จะเป็นแพนเค้กแบบสไตล์ญี่ปุ่นเลยค่ะ
โอ้
อารมณ์เหมือนแบบซูเฟ่อะดูดิ คือเนื้อมันแบบเบามาก
อ๋อเนื้อมันจะแบบเบาๆฟูๆ
ดูดิเห็นไหม เห็นป่ะแพนเค้กจะเหมือนแบบ
ขอบคุณครับ
แป้งนุ่มๆ แล้วเป็นเหมือนแบบครีมครีมเนื้อฟูๆ
โอ้ยนี่ไง
ทานคู่กับผลไม้ค่ะ เราว่านะขนมอร่อยขนาดนี้นะ ไปขอบคุณเจ้าของร้านดีกว่า
เอาเลยเอาเลย
จะบอกว่าเจ้าของร้านสวยมาก น่ารักสุดๆเลยอะ
โหถ้าอร่อยขนาดนี้เดี๋ยวเราไปขอบคุณเจ้าของร้านดีกว่า
อ่ะไหนบอกว่าไปเลยอะ
ไปเลยคือให้เราเนี่ยต้องรีบไปเลยเพราะเราต้องไปขอบคุณเจ้าของร้านแล้ว
นั่งรออยู่นี่แหละเขามีแฟนแล้วล่ะมั้ง
ไม่ก็ขอบคุณไงก็ขอบคุณเฉยๆจอยให้เราทำหน้าที่บ้างเถอะ จอย
สวัสดีค่ะคุณมิวคุณแจ
สวัสดีค่ะ
ม ขนมอร่อยมากเลยค่ะร้านก็น่ารักด้วยค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
อร่อยแบบนี้นะคะแล้วก็มี gift set มามอบให้ค่ะสังเกตความอร่อยสังเกตคาร์เนชั่นค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะมีโปรโมชั่นอะไรฝากแฟนๆไหมคะ
ค่ะโปรโมชั่นนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครมาวันนี้เราก็ลดให้ลูกค้าทุกท่าน 10%นะคะ
อ๋อเส้นทางการมาล่ะคะ
เลยโรงแรมนภาลัยมานะคะ ประมาณ 300 เมตรค่ะ ร้านอยู่ขวามือค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
มา check-in กันได้ค่ะรับรองว่าขนมอร่อยเจ้าของน่ารักด้วย
เอาละครับอย่างที่บอกนะครับว่าที่จังหวัดอุดรธานีนะครับเป็นเมืองแห่งธรรมะครับดังนั้นนะครับเราจึงขอพาคุณผู้ชมนะครับมาปิดรายการด้วยการไหว้พระแล้วก็เสริมสิริมงคลให้กับตัวเองนะครับที่วัดโพธิสมพร
ค่ะ ค่ะ
เป็นพระอารามหลวงนะครับชั้นตรีชนิดสามัญนะครับและก็เป็นวัดประจำจังหวัดอุดรธานีด้วยครับ
ค่ะและส่วนที่เราอยู่นะคะก็เรียกว่าพระธรรมเจดีย์นะคะที่นี่ค่ะคุณผู้ชมจะได้ สักการะบูชาพระแก้วมรกตจำลองนะคะ รวมถึงเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าอีกด้วยค่ะวันหยุดแบบนี้นะคะคุณผู้ชมก็อย่าลืมมาเที่ยวกันที่จังหวัดอุดรนะคะเรียกว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวที่หลากหลายแล้วก็อาหารแซ่บมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับ ครับเรียกได้ว่ามาที่เดียวครับจังหวัดเดียวครบทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นศาสนาธรรมชาติวิถีชีวิตรวมถึงอาหารการกินด้วยนะครับ
ค่ะแต่ว่าวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ
ครับแล้วเรากลับมาเช็คเรื่องกิน
อินเรื่องเที่ยว
แชร์เรื่องเปรี้ยวกับเปรี้ยวปากเช็คอิน
เปรี้ยวปากเช็คอินสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้ามาเช็คอินกับก้าวจิรายุและเพื่อนๆ Sleep Runway พร้อมอัปเดตที่กินที่เที่ยวน้องใหม่ใจกลางเมือง จัดเต็มกับร้านอร่อยสุดฮอตแล้วไปปิดท้ายกับอาหารฝรั่งเศสระดับมิชลินสตาร์สนุกแน่นอนห้ามพลาดค่ะ